สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า มิเตอร์ไฟตอนนี้ก็หมุนบ้างนะครับ เพราะว่าแดดน้อย นี่ดูก็รู้แล้วครับ นี่ ฝนตก ชุ่มฉ่ำไปเลย ประปาหมู่บ้านครับ ตัวนี้ ผมและทีมงานมาทำไว้เมื่อ นี่เลย ใน Facebook จะลงไว้เป็น คือทำเสร็จนะครับ เสร็จฉลองปีใหม่ที่นี่พอดีเลย งบประมาณปีสองห้าห้าเก้า นะครับ เจ็ดปีแล้วครับ สำหรับหลายๆที่ที่คิดว่าพลังงานแสงอาทิตย์ใช้กับประปาหมู่บ้านได้หรือไม่ ที่นี่เลย อ่ะมันใช้งานได้ดีอยู่ วันนี้เราก็มาปรับปรุงระบบ ซึ่งของเดิม ตามแบบเดิมนะครับ ก็คือต้องใช้ แบตเตอรี่ด้วย แต่ผมก็ ไม่ได้ทำระบบแบบนี่เราลื้อขายทิ้งไปแล้วนะครับ ระบบแบตเตอรี่ขายทิ้งไปแล้ว ตรงนี้เป็นที่วางแบตเตอรี่ ชั้นอินเวอร์เตอร์ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแบต แล้วก็เราก็เอาตัวนี้มาให้เขา ก็ตอนนี้ก็ ดี ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์ อ่ะ ออก สิบสี่ แอมป์ อ่า หน่วยไฟทั้งหมดนะครับก็ หกพันเก้าร้อย กับเก้าหน่วย ที่เราผลิตไป อันนี้ก็ใช้ไฟ อ่า เอ ซี ดี ซี รวมกัน อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ไปคุมตัวนู้นนะครับ ไปคุมมิตซูบิชิ และเดิมตัวนี้เป็น คุมแบตเตอรี่ ผมก็ แก้ไขปรับปรุงโดยใช้อินเวอร์เตอร์โซล่าปั๊ม จำไว้เลยครับ เพื่อนๆ ปั๊มน้ำอย่ามีแบตเตอรี่ในระบบ ไม่จบครับ แต่อันนี้มันเป็นงานที่ว่าผมไม่ได้ออกแบบนะครับ ทำตามแบบ ก็วันนี้ก็รื้อทิ้งไปแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ได้เสียนะครับ สองตัวนี้ไม่ได้เสีย แต่ที่เรามาเปลี่ยน คือให้มันเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามเฟส ในเรื่องปั๊มก็ระบบก็ช่างรู้แต่ชาวบ้านไม่รู้ อันนี้ก็ เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ สามแรงม้า หนึ่งเฟสนะ อันนี้ก็เป็นระบบ ลูกลอยเดิม ก็เอาไว้ทำงานเหมือนเดิม คือเป็นคุมลูกลอยปกติ และสั่งงานมาที่อินเวอร์เตอร์ ก็คือเมื่อ max ทำงาน ก็ ตัวนี้ก็คือ จะดูด ปกติเราจะโยงตัวนี้นะครับ แต่เราไปใช้ magnetic ควบคุม ปิดเปิด ถ้าน้ำเต็มก็จะเหลือเฉพาะ ดี ซี ก็ ตัดไฟฟ้าจาก magnetic ตัวนี้ก็หยุดทำงาน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แต่ผมมานี่สองวันแล้ว ปั๊มทำงานเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ใช้น้ำเยอะมาก หมู่บ้านนี้ค่าไฟเดือนละหมื่นกว่าบาทก็ประหยัดไปได้เยอะ สนอกสนใจระบบพลังงาน โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำหรือว่า on grid ปรึกษาหาความรู้สองเบอร์นี้นะครับ ยินดี ให้คำปรึกษาแนะนำ จัดสรรอุปกรณ์ให้เอาไปติดเองสอน แนะแนว อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ล่ำลาครับ สวัสดีครับ